อุ๊ย ตกใจเหรอ ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ไลกา ตัวอะไร
มันก็สิถือกินพวกอันนั่งสาบที่นี่แต่ว่ามาดม
ตัวอะไร
จะสิดมตัวใดดีแน่
รู้ไหมตัวอะไร
เดี๋ยวปูสิหนีบเดี๋ยวปูสิหนีบหำมัน
เดี๋ยวมันหนีบหำเด้อ
ยำบักหุ่ง
There is like a
ถ้ารับซับบักหุ่งมาบอก
มีซับในตู้
รับแล้วรอแล้วพี่
There what is เอาออกมาดู
บอกมันเอ๊ะลูกไปหมด
นะ no
เอ๊ล่ะ แบ่งน้อง
โอ้ย
โลโบ share with Laika
กระปูบ่อืดบ่อยากสองโตผมแบ่งกันเลย
ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นล่ะโลโบ
เห็นแม่สดดีกันเล่นกับน้องไม่ได้
เดี๋ยวจะให้ปูกัดหำมันเลย You share with Laika one by one
ไตหูดังด้วยนี่
เออ กัดจมูกมันเลยนะ